อัดวิดีโอไว้
<laughs> อัดวิดีโอไว้
ไม่พอไปไหนเปิดพร้อมเลยไทยทะเลก็เปิดบลึ้มมันเดิน
บึ้ม ไปเที่ยวน้ำตกน้ำตกเนาะ
เลย
ใช่
ใช่ใช่ง่ายง่าย
เออ ง่ายอะไรดู
อืม
พี่ก็ตื่นมาแล้วทำตั้งไว้เสร็จแล้วพอออกมาฝนตกปล่อยๆไม่รู้ไม่ได้ออกไปพ้น
แกมาไหม
มามา
พี่ไม่ได้ไปใส่
พี่ พี่ไปที่วัด
อ๋อ
พี่ตามไปที่วัด
อืม
เพราะว่าพี่ทำแล้วไง <laughs> เราพรุ่งนี้ไม่รู้พี่จะลุกขึ้นทำไหวอีกไหม <laughs> ถ้าร้ายเล่นไก่ของแบบนี้ <laughs> ดึกลาว ลุกไม่ไหว เมื่อวานเมื่อตอนเช้าก็ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้หุงหรอก เมื่อตอนเช้า
วิ่งออกกำลังกาย
ซื้อ <laughs> ไปซื้อไอ้บ้าจางมาจากนู่นทุ่งว่านะ
เห็นฝนลงดอกก็เลยไม่ออกไง
เออ <laughs> สนุกสนานไงไม่รู้ทำอะไร
อากาศมันดีจมูกนี่
อ่ะ
หน้าข้าวดังเบ้ทำไมก่อน
จ้ะ
พอมันตั้งมาเปิดปั๊บนี่ราคาพลิกพลิกกันเลย
โนค่ะ
แต่ว่าถ้าเลยน้ำลึก ไม่ไม่ระงับไปก่อนนี่ไม่หยุดไปก่อนนี่
โน
ดีกว่าต้อง โอ้เรื่องราวบ้านกูลุงรามสามร้อยตัวยังแพงแต่ว่าเขาเสีย
สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพามาชม การปิกนิกท้ายรถ และก็ทำน้ำ สับปะรดนะคะ ต้มน้ำสับปะรด ทานกับ ข้าวโพดนะคะ ข้าวโพด อบเนยนะคะ เป็นมื้อค่ำเบาๆ หลังจากที่คลิป ต้มน้ำขิง ได้ ลบทิ้งไปนะคะ เนื่องจาก มีคำเตือนนะคะ ซึ่งได้แสดงความคิดเห็นไปในคลิปนั้น มีทั้งดีและก็ ไม่ดีหรือถูกหรือผิดนะคะ ก็อาจจะทำให้เกิดความเข้าใจคลาดเคลื่อน บางประการนะคะ ก็โดนเตือนนะคะ โดนเตือน ก็เลยลบคลิปไป กะว่าจะลงใหม่แต่ว่าคิดว่าเออมันก็เสียเวลาเนาะ บางท่านก็ได้ชมไปแล้ว อันนี้ก็มา ปิกนิกข้างบ้านนะคะ ต้มน้ำสับปะรด ทานกับข้าวโพดอบเนย เป็นอาหารเบาๆอย่างละนิดนะคะ ยังไงช่องอมรานะคะ ก็ไม่ได้มีความคิด ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการ กฎของ YouTube ถูกต้องไปหมดนะคะ ถ้าผิดพลาดประการใด ก็ ช่วยกันแสดงความคิดเห็นนะคะ ช่วยกันบอกช่วยกันเตือนนะคะ มาค่ะ ทานข้าวโพดอบเนย ไม่เยอะนะคะ ประมาณสัก ครึ่งถ้วย น้ำสับปะรดก็ครึ่งถ้วยขาวที่เห็นนะคะ นิดหน่อยรองท้อง ให้กลางคืนได้นอนหลับสบายนะคะ บรรยากาศกลางคืนก็ สบายนะคะ ลมพัดเย็นสบายแต่เสียมียุงเยอะไปหน่อย มาค่ะ นั่งห้อยเท้า ทานอาหาร ที่ท้ายรถใกล้ๆบ้านนะคะ